ล่าสุดศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานว่าศาลอาญาธนบุรีได้นัดฟังคำพิพากษาในคดีของเกตโสภณ แกนนำกลุ่มโมกหลวงแนวร่วมม็อบ3นิ้วและโจเซฟนามสมมุติแนวร่วมม็อบ3นิ้วซึ่งถูกฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และร่วมกันใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรณีร่วมปราศัยในกิจกรรมฟื้นฝอยหาตะเข็บ240 ปีใครฆ่าพระเจ้าตากเมื่อวันที่ 6 เมษายน 65 บริเวณอนุสาวรีย์พระเจ้าตากวงเวียนใหญ่โดยวันนี้เกตถูกเบิกตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมาฟังคำพิพากษาหลังถูกจำคุกในคดี 112 อีกคดีจากการปราศัยในกิจกรรมทัวร์มูล่าผัวโดยถูกศาลลงโทษจำคุก3 ปี 6 เดือนและไม่อนุญาตให้ประกันตัวทั้งนี้ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าเกตโสภณมีความผิดในข้อหามาตรา 112 พิพากษาจำคุกเป็นเวลา 3 ปีเหตุปราศัยกล่าวถึงพระนามรัชกาลที่ 10 ว่าไม่ทรงงานและลุ่มหลงในไสยศาสตร์ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกดูหมิ่นเกลียดชังคดีความอีรุงตุงนางขนาดนี้บอกได้คำเดียวค่ะนอนคุกยาว